ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลก่อนเลยนะครับผม ยังไงก็ช่วยไปกดไลค์ กดติดตามหรือไปโดเนทให้เพจผู้แปลกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับ Energy Hunter นักล่าพลังงาน ตอนที่ แปดสิบหกถึงเก้าสิบ เฮ้อ ฉันก็แค่อยากจะเห็นมันน่ะ ฉันไม่ได้เอามันมาด้วย ไว้ฉันจะให้คุณดูในครั้งหน้าก็แล้วกัน อย่าขี้งกไปหน่อยเลย ฉันช่วยเพื่อนของนายได้นะ นายก็แค่เอารูบิกออกมาให้ฉันดู มันยุติธรรมดีใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ เข้ามาเอาสิ เร็วเข้า เอามันออกมาให้ฉัน ดู กูชิงเหอแกเป็นใคร ทำไมถึงได้เห็นรูบิกของฉันนัก หยูฉวนเป็นนักล่าพลังงานสีเขียวเข้ม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะอาจารย์ฉินที่มาถึงระดับดู <laughs> ไม่เลวนี่ กูชิงเหอ แกพัฒนาได้ไวมากแกสามารถใช้เปลวไฟทองคำได้แล้ว <laughs> กูชิงเหอ แกลืมฉันไปแล้วหรือยัง ใบหน้าของหญิงสาวที่นอนอยู่โรงพยาบาล ท่ามกลางความตายน่ะ ฉันยังจำมันได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ หึ ฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าเธอน่าจะชื่อหุบปากซะ แกไม่มีสิทธิ์เรียกชื่อของเธอ <laughs> จงโกรธให้มากกว่านี้ อ่าร่างกายของนักล่าพลังงานสีเขียวช่างมีประโยชน์ซะจริงฉันฟื้นฟูไวไหมล่ะ แกเป็นใครกันแน่ แกทำอะไรกับอยู่ฉวน นี่แกโง่หรือเปล่านี่มันยังไม่ชัดเจนอีกหรือไงร่างกายของมันเป็นของฉันแล้วแกคิดว่ามันจะยังมีชีวิตอยู่ไหมล่ะ ฉันจะฆ่าแกซะ เฮ้แกอยากจะฆ่าฉันงั้นเหรอ คนอ่อนแอแบบแกเนี่ยนะ หึ โถ่เว้ยฉันขยับไม่ได้ โหแมลงตัวอื่นก็มาด้วย ภาพลวงตาสีม่วงช่างแข็งแกร่งอะไรแบบนี้ การควบคุมของพระเจ้า ฉันปวดหัว เร็วเข้าหนีไปซะเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา วิ่งไปทางทิศตะวันตกและขอกำลังเสริมจากสถาบันในต้าลี่ อะไรเนี่ยแสงสว่างขนาดนี้ สถานที่นี้คือ นี่มันสวยมากเลย สองคนนั้นคือ หยูฉวนและพักยุนเฮ มันคงจะดีมากถ้าหากพวกเราได้อยู่ที่นี่ตลอดไป ใช่จ้ะ หึ นั่นคืออะไรนะ ระวังตัวด้วย สาวกแห่งความตายรูปแบบหมอกควัน ร่างกายฉันขยับไม่ได้ นี่มันภาพลวงตาสีม่วง หยูฉวน ฉันขยับไม่ได้ ไม่นะ หยูฉวน หยูฉวนตื่นสิ ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ มันทะลุผ่านฉันไป นี่มันไม่ใช่ร่างจริงของมันงั้นหรอ ฮะ หยูฉวน ยุนเฮ อย่ากลัวฉันเลยยุนเฮ ฉันไม่เป็นอะไร มาหาฉันสิ หยูฉวน นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ฉันทำให้เธอกลัวหรือเปล่า ไม่ ไม่เลย ฉันเพียงแค่ หยูฉวน ฉันหายใจไม่ออก อ้า แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ฉันทำให้เธอกลัวแล้วหรือยัง อ้า นายไม่ใช่หยูฉวน <laughs> อะ หยุน หยุนเฮ หยุนเฮ หนีไปซะ เร็วเข้า รีบหนีไปซะ หยุนเฮ เข้ามานี่สิ หยูฉวน เกิดอะไรขึ้นกับนาย ฉัน ฉันไม่สามารถทนมันได้อีกแล้ว ยุนเฮ หนีไปซะ ไปรายงานให้ทางสถาบันทราบ อย่าได้หันหลังกลับมา ฮึ ฮึ ในที่สุดผู้ชายคนนี้ก็ตายสักที แม้แต่มนุษย์ที่ไม่สำคัญอะไรก็พยายามที่จะต่อต้านอำนาจของฉัน พวกมันช่างประเมินตัวเองสูงเกินไปซะจริง ยุนเฮ ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไป แก ไอ้สารเลว ทนเอาไว้ก่อนนะ ฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ล่ะ อ้า เมื่อกี้นี้ไม่ใช่ห้องบันไดนี่ สามชั่วโมงก่อนที่สถาบันนักล่าพลังงาน ยังไม่มีข่าวจากหลงอยู่ซีอีกเหรอ เตรียมเครื่องบินส่วนตัวให้ทีเราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้ ไม่มีคำว่าแต่ฉันจะคุยกับหัวหน้าสถาบันเอง ใครกัน รุ่นพี่เจียงเรามาที่นี่เพื่อส่งข่าวให้กับคุณ พวกเธอ รุ่นพี่ได้โปรดพาเราไปด้วย ฮะไปที่ไหน เจ้านายคุณหยุดเฉยไฉได้แล้วเราได้ยินทุกอย่างหมดแล้วคุณกำลังจะไปที่เอ๋อไห่เพื่อช่วยพี่สะใภ้ใช่ไหมล่ะ ฉัน รุ่นพี่ได้โปรดช่วยเราด้วยเถอะนอกจากนี้กูชิงเหอก็น่าจะอยู่ที่นั่นด้วย นี่ พวกเราอยากไปด้วย เอ๋อไห่ฐานทัพสาขาของสถาบันนักล่าพลังงาน ฐานทัพพยาบาล หยูฉวนหยุนเฮ อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง มันเป็นภาพลวงตาสีม่วงแบบเดียวกันกับที่พักยุนเฮโดนเรายังไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาแล้ว เข้าใจแล้วสังเกตอาการต่อไปล่ะ แล้วนักเรียนที่มากับเขาตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ ฉันได้ยินมาว่ากูชิงเหอหนีออกมาจากห้องขังของสถาบันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ตอนนี้เขาถูกทางเราควบคุมตัวเอาไว้อยู่และกำลังรอการสอบสวน คำเตือน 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 สาวกแห่งความตายระดับ เอส ได้เข้ามาอยู่ในขอบเขตของการมองเห็นแล้ว ขอให้สมาชิกทุกคนในสถาบันเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ ระดับ เอส <laughs> แกหนีไปไหนไม่พ้นหรอก ฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับ